สวัสดีนะคะ ช่องมุกตาพาเพลินค่ะนะคะ ก็ทำงานทั้งวันนะคะวันนี้นะคะแต่เสียดอย่างนี้เนาะนะคะลบหน้าลบหลังดีๆ <laughs> ค่ะนะคะ ก็ ในสุดก็จนมืดเนาะนะคะ ตอนนี้ก็สำเร็จแล้วนะคะสำหรับไฟห้องน้ำ เจ๋วเจ๋วนะตอนนี้นะคะ เดินไฟห้องน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อันนี้ก็คือไฟด้านนอกนะคะ FC นะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็เปิดก็ให้มันแบบกระจ่างเลยเนาะนะคะ ด้านหลังนะคะ เราจะใช้หลอดยาวทางดีบอกนะคะหลอดพร้อมบ่ หลอดยังดี
รู้
บ่รู้ <laughs> เหนื่อยนะคะ เสียงดีๆเหนื่อยแล้วนะคะ ในห้องน้ำเราก็เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะต่อไปก็จะเป็นนะคะ เราใช้แบบปลั๊กนะคะ FC นะคะ มันจะได้ง่ายเนาะนะคะ ไม่ต้องใช้สวิตช์นะคะ ต่อไปก็จะเป็นนั่นจะเป็นด้านหน้าบ้านนะคะ ค่ะนะคะ
สวัสดีกันตอนนั้นตอนนี้นะ
เมียนค่ะตัวหลายอย่างเนาะ
แต่ช่วงนี้ยังคำ
<laughs> หัวสะดอกเอาเลย คนน้อยเราอยู่ตรงนี้นะคะ น้องมุกตา เอา มุกตานี่คือที่นอนของเรานะคะ ก็ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะสำหรับที่นอนเนาะนะคะ ค่ะนะคะ ก็เราก็นอนนะคะ อันดีๆกับไฮเอลก็นอนมุกตานอนข้างบนนะคะ บนที่นอนเนาะนะคะ เพื่อนกับสีนอนอัน ผ้าห่มปูเอาค่ะนอนนะคะ ที่นี่ก็อากาศเป็นไงบ้างดี ร้อนอยู่เนาะ
วันนี้บอก
วันนี้ร้อนอยู่เนี่ย นะคะ นะคะ ตอนนี้แสงสว่างบ้านเรากำลังจะมีแล้วนะคะ FC นะตอนนี้ก็ได้ห้องน้ำแล้วนะคะ ค่ะนะคะ ลุ้นกันทั้งวันค่ะวันนี้นะคะ อ้าวติดแล้ว ว้าวนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะด้านนี้นะคะ ของด้านหลังบ้านเนาะ เนี่ยนะคะ เห็นบ่นะคะสำเร็จแล้วค่ะดีๆนะคะ ต่อไปนี้เราก็จะไม่มืดแล้วค่ะนะคะ ตรงนี้นะคะ เปิดแล้วมันก็จะเชื่อมโยงมาด้านนี้นะคะ ค่ะนะคะ นี่ก็ไฟหม้อแบตเนาะ ว่าเดี๋ยวเราเหลือไฟดวงนี้นะคะ ค่ะนะถ้าดวงนี้ติดนะก็สำเร็จค่ะนะคะสำหรับบ้านเราเนาะนะคะ ติดไฟ3หลอดก่อนค่ะนะคะ อย่างไฟถนนนะคะแล้วค่อยว่ากันอีกทีเนาะนะคะ ค่ะนะคะ อันนี้ขอสัมภาษณ์ช่างก่อนนะคะ <laughs> นี่
มาดู
อันนี้ระบบอะไรคะเนี่ยวันเว
แม่น
<laughs>
ระบบเอาที่สบายใจ อันไหนง่ายก็ทำแบบนั้น เราอย่าไปยุ่งยากมัน
เพราะว่าพอทำแล้วนะคะน็อตร่วงแล้วนะคะ ก็ต้องตามหาน็อตอีก
อย่าไปยุ่งยากอะไรมันมากนัก
<laughs> ช่างก็ตามบอกค่อยดีไปเลยเนาะเขาต้องเข้าใจเด้อ FC เด้อนะคะ มันเป็นอย่างขึ้นนั่นแล้วบนมือนะคะเราได้แค่นี้เรา work เลยนะคะสำหรับครอบครัวเราเนาะ <laughs> นะคะก็นะคะ เอาตามที่แบบสบายใจนะคะเอาตามที่ช่างสบายใจเลยนะคะ ใกล้แล้วค่ะ
สวิงเสมอกันไม่ต้องใส่
จะพี่สุดก็ไม่ต้องใส่ มันหลายขั้นตอนบ่หรือจังไง
แม่น หลายขั้นตอนพูด
เหมือนใช้เหตุผลไหมคะช่าง นะคะก็เป็นแบบปลั๊กแหละค่ะเพิ่นบอกค่ะมันใส่ได้หลายอย่างเพิ่นว่า
ข้ออ้าง เป็นข้ออ้างสัสๆ
โอ้ เห็ดด่วน เห็ดไลท์นะคะดูมุกตาก่อนแป๊บนึงหน่อย ตอนนี้นะคะระบบของเรานะคะก็จะเข้าสู่หลอดที่ 3อ่ะ
เอาไหม
น็อตนะคะ ทำนะเดี๋ยวล่วงอีกเนาะนะคะ เราต้องใช้เวลาในการหาน็อตนะคะ
อันนี้โดนว่าเป็นยังไงหาน็อต
น็อตล่วงลงตรงนี้นะคะต้องมาหาน็อตอีกนะคะ FC เนาะนะทำให้ช้า สร้างกระตาพอดีเนาะจะสิแล้วอดเอาเนาะนะคะยังเอาพอได้แก้ ก็ขอบคุณ FC นะคะที่ชมคลิปให้น้องมุกตาพาเพลินวันนี้นะคะก็เราก็นะคะ
เอาไปดูดวงที่3
นะคะดวงที่3นะตอนนี้เนาะนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ชมคลิปน้องมุกตาเดี๋ยวเราจะไปชมนะคะดวงที่3เนาะนะคะดีๆจะเฝ้าเสียบเลยป่ะ
ไม่เชียบเลย
อ่ะนะคะ ว้าวนะคะ ตอนนี้ก็สว่างนะคะไปจนถึงนู่นเลยค่ะนะคะจนพี่ๆเขาอยู่นะคะ บัดนี้นะแม่คือเร็วเนาะนะคะ สำหรับนะคะ บ้านเรานะคะก็ไฟเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะเบื้องนี้บัดนี้เนาะนะคะ ยามท่านไหนก็สิสุดลูกหูลูกตานะคะอย่างน้อยมันก็นะคะ ติดทั่วบ้านนะคะนะคะยังเหลือแค่ไฟนะคะ ทางนี้เนาะนะคะที่ถนนนะคะเพราะมันมืดอยู่นะ
เห็นไปแสง เห็นแสงไป
เห็นแล้ว <laughs> ดีๆถามว่าเห็นเสียงหรือยังคะเห็นแล้วค่ะนะคะสำหรับเสียงไฟเนาะนะคะ เรียบร้อยค่ะนะคะ ซองเห็นกันนั่นเองนะคะพี่ๆก็อยู่ฝั่งโน้นนะคะเราก็อยู่ฝั่งนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นไงดีๆ
ครับผม
โอเคเนาะ
จะให้เบิ่งไกลๆก่อน
ดีๆดีๆไม่ไกลๆไม่ไกลเท่าไหร่
ฮะ เราต้องเทสแสง
แค่แสง <laughs> ปุ่นไป ย่างพุ่นละถนนพุ่นละเห็นปะ แจ้งคักปะ ได้ค่ะนะคะ สลับไฟเนาะนะคะ รถนี่เห็นไกลดีนะคะ โอเคเนาะ นะคะสลับ
เหลืออีก3แสง
ในอีก3เสียง
แม่น1 2 3 3หลัก
ค่ะ ค่ะถึงถนนพอดีเลยนะคะ
แม่น
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ FC นะคะ ฝากชมคลิปย้อนหลังให้น้องมุกตาพาเพลินด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ